รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โมเดิร์นไนน์ทีวีร่วมกับ Next Entertainment เสนอ ไลฟ์สาระแซทเทอร์เดย์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการไลฟ์สาระแซทเทอร์เดย์ทุกคืนวันศุกร์แบบนี้เลยนะครับ
ไลสาระ Saturday
เที่ยงคืนถึงเที่ยงคืนครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวีฮะกับผมกะปะวรริโตซัง
กับปะซังนั่นเอง
กับปะถ้ากับปะช่วยเอาอะไรมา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 ทำให้พี่หัวโล้นก่อนนะ
ได้ครับพี่และกระผมนะครับผมไกโดคุงเดส
เออแปลว่าอะไร
ก็ไกโดก็คือไกด์นั่นแหละ
นี่ อ่า
ไกโดคุงเดสก็เหมือนว่าผมไกด์ครับ
อ๋อสุภาพสุภาพ
เออ
อ๋อนี่แบบสุภาพ
สุภาพ
อันนี้แบบถอยเหรอ หรือคือยังไง
<laughs> กะปะซังก็น่ารักดีเออ
ต้องบอกผู้ชมแบบนี้ว่าวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น Japanese
เออ
เออเพราะหลายคนเนี่ยมีความใฝ่ฝันครับว่าอยากไปเที่ยวญี่ปุ่น
ครับ
เงินไม่พอตังไม่ได้อุ้ยค่าครองชีพสูง
เออใช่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 
ในกรุงเทพมหานครอมรณโกสินทร์มหินทราประยุทธมหาดิลก
พบนพรัตน์ราชธานีต่อไหมล่ะ
เราก็ มันต้องต่อ มันยาวมาก
เออ
เราก็มีเขาเรียกว่าสถานที่แบบญี่ปุ่นเนี่ยจำลองเป็นแบบ size mini mini เนี่ยให้คุณผู้ชมนะฮะได้มาเรียนรู้ได้มาใช้ชีวิตแบบนี้ด้วย
เรียกได้ว่ากลิ่นอายญี่ปุ่นเลย
อยู่
เหมือนเหมือนอยู่ญี่ปุ่นยังไงอย่างนั้น
สุขุมวิท ยี่สิบหก
ยี่สิบหก
อาสแควร์วันนี้ครับเราก็พามาอยู่ที่นี่ครับคุณผู้ชมนี่
เออ
พี่อ่านภาษาญี่ปุ่นออก
ไหนฮะ
ยูโนโมริ
มีแค่สามตัวทำไมพี่อ่านออกอ่ะ
ออนเซ็น อ่านข้างล่างนี่ไงยูโนโมริ
แล้วบอกภาษาญี่ปุ่นไอ้บ้า
เราจะมาแช่ออนเซ็น
ใช่ออนเซ็น
คุณผู้ชมหลายคนบอกว่าอยากมาแต่ไม่รู้ว่าเฮ้ยมาแล้วคือเขินเขินจ่ายตังมาแล้วไม่รู้ว่าแช่ยังไงกูอายอีก
ฮะ อ๋อกลัวแบบไม่ถูกเขามาแล้วแบบว่าทำโกโก้อะไรอย่างงี้
อ่า เออกูอายวันนี้เราสองคนครับจะโชว์โง่ให้ดูในรายการว่า
เอ้ยไม่โชว์
สาธิตสาธิต
เราต้องมาแบบคู่
คู่
คู่แบบมีที่ปรึกษามีผู้แนะนำ
อ๋อมีที่ปรึกษา ถ้าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปในดีกว่าไปเดี๋ยวเข้าไปในกันครับ
ไปครับ
พร้อมแช่แล้วเนี่ยอากาศร้อนๆแบบนี้เนี่ย
ไลฟ์สาระแซทเทอร์เดย์
บรรยากาศใช่เลย โอ
โอ้
้
โหนี่มันเหมือนกับออกมาญี่ปุ่นอะเหมือนได้มาอยู่ประเทศญี่ปุ่นเลยนะพี่
เออ
ครับพี่พี่
ราชมาเซ
เอาไปดิ
เออนะ
ไปดิ
สวัสดีครับ
มีใครพูดไทยได้ไหมครับ Can you speak Thai
ได้ครับผมพูดไทย
อ๋อพูด
เฮ้ยชัด
ได้ครับ
ชัดแจ๋วแล้วล่ะ ชัดกว่าเราอีก
พูดไทยได้
เดี๋ยวก่อน สวัสดีอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ผมถามก่อน ผมเนี่ยต้องการมาใช้บริการออนเซ็น
ครับผม
เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยอยากจะมา
เออ
แต่ยังไม่กล้า แต่เราเนี่ยไม่เคยมา แต่เรากล้า
เรากล้าจะมาจะมาลองก่อน
<laughs> เรา เออจะมาลองว่าแบบ
อยากจะรู้ว่าทำยังไงวิธีการทำแล้วที่นี่เนี่ยมีอะไรแนะนำบ้างยังไม่ได้ถามชื่อพี่เขาเลย
เออ เรา ถามชื่อไหมเออนั่นชื่อพี่นะฮะ
โจเซฟครับครับผม
ฮะ
พี่โจเซฟ
ครับผมครับผม
พี่โจที่นี่บริการให้อะไรบ้างฮะนอกจากออนเซ็น
ครับผมนอกจากออนเซ็นจะมีนวดด้วยนะครับ
อ๋อ
พูดถึงว่าแช่ออนเซ็นที่นี่เนี่ยเหมือนกับบรรยากาศที่ญี่ปุ่นเลยไหมที่ที่แบบจะต้องแก้ผ้าลงไปแช่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผมทั้งหมดต้องเหมือนญี่ปุ่นเลยครับผมแต่ว่าสำหรับผู้หญิงเราจะมีเอ่อเกาะอกแล้วก็กางเกงชั้นในให้
ที่นี่มีบ่อทั้งหมดกี่บ่อครับผม
จะมีเจ็ดบ่อหกอย่างนะครับผม
อืม
เอาเป็นว่าอย่างนี้ก็แล้วกันครับผมอยากแช่แล้ว
เออ
ผมต้องไปทางไหนครับที่นี่
มันมีขั้นตอนบอกใช่ไหมพี่ต้องทำอะไรบ้าง
ครับผมก็ step หนึ่งก็มาที่เคาน์เตอร์เลยครับผมชำระเงินเสร็จแล้วนะครับจะมีล็อกเกอร์เหมือนแบบนี้นะครับผม
เออ อ๋อ
อ๋อ
ให้
นี่
อ๋ออ๋อ
นะครับ
นี่นี่คุณผู้ชมครับโอ้นี่ฮะ
โอ๊ย
เป็นกุญแจล็อกเกอร์
ครับผม
โอ้ยอันนี้ไม่ต้องกลัวหายนะ
ทำไม
ใส่อย่างนี้ได้เลย
นี่เขาคล้องคอก็ได้นะรัดรัด
กันน้ำครับไม่มี <laughs> ครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วไปไหนต่อครับขั้นตอน
อ๋อ
แล้วก็ไปเปลี่ยนรองเท้านะครับผม
อ๋อไปเปลี่ยนรองเท
เป็นรองเท้า
ครับผม้
า
ก่อน
เข้าไปแล้วก็เอ่ออีกด้านหนึ่งจะเป็นออนเซ็นเลยครับ
อ๋อ ก็คือจะเข้าไปอาบน้ำอาบน้ำอะไรตามขั้นตอนไป
ครับผม
ก็คือให้เดินเข้าไปทางนี้
ใช่ครับผม
เฮ้ย บรรยากาศด้านข้างฮะดูเป็นธรรมชาติมากๆเพราะอย่าง
อุ้ยร่มรื่นอย่างนี้น่านั่งจิบชา
ที่เขาบอกไงยูโนโมริมาอ่าย่อมาจากว่าออนเซ็นท่ามกลางธรรมชาติ
อันนี้รู้รู้ได้ยังไงเนี่ย
บ่อน้ำแร่ เขาเขียนแปะที่ใบอยู่ข้างหน้าเนี่ย คนอะไรจะเข้าใจอะไรขนาดนั้น
อ้าวผมก็นึกว่าพี่รู้
เราต้องถาม อ๋อ อันนี้เป็นของอะไรอะ
ของผู้หญิงของผู้หญิงห้ามเข้าห้ามเข้าของผู้หญิง
อะไรฮะ ว้ายกับผู้หญิง
โอ้พี่งั้นเข้าไปเลยงั้นเข้าไปเลยงั้นเข้าไปเลย
อะไรนะอะไรนะไม่เอาเดี๋ยวเขาตบเอา อันนี้อ๋อของผู้ชาย
<laughs> อันนี้ของผู้ชาย
อ๋อนี่พี่ต้อนรับอยู่สวัสดีคร
สวัสดีคร
ครับนา
ับ
ับ
เซมาเซสวัสดีครับ
อันนี้พี่ชื่อพี่
เอ็มครับ
พี่เอ็ม
ครับผม
พี่เอ็มก็ถามก่อนเลย
อืม
ถ้าเกิดคนที่ไม่รู้เลยมาถึงต้องทำอะไรฮะ
ครับ ต้องอาบน้ำก่อนอันดับแรกนะครับ
อาบน้ำก่อน
ครับผม
อาบน้ำก่อนก่อนที่จะแช่ออนเซ็นนะครับ
ครับต้องหัวเปียกไหม
อ่าสระผมคือทั้งหมดเลยครับ
อ๋อสระผมล้างตัวให้สะอาดก่อน
อ่าใช่ครับใช่ครับ
อ๋อครับผม
ง่ายๆว่ามาถึงต้องอาบน้ำเนี่ยชำระร่างกายให้เรียบร้อยก่อน
อ่า ใช่แล้วก็ถึงจะแช่ออนเซ็นครับ
แล้วก็ แช่ออนเซ็นแล้วหลัง
คือคุณต้องสะอาดอ่ะถ้าคุณไม่
ต้อง
ใช่ครับ
สะอาดคือคุณใช้รวมกับคนอื่นด้วยไงคุณต้อง
สะอาด เป็นอ่ะ
ใช่ครับ
สะอาด
พอแช่เสร็จปั๊บค่อยมารับชุดยูคาตะ
ใช่ครับ
แล้วก็จะมานั่งพักผ่อนจิบชงจิบชาก็ได้ แล้วก็หรือจะขึ้นไปนวดก็ได้
ใช่
เ
ใช่ครับ
ธรรมเนียมเขาดีกว่า
อาเป็นว่านะฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมครับ ไปดูดีกว่าว่าวันนี้เราเนี่ยจะมาแช่ออนเซ็นจะมีความสุขขนาดไหนไป อ้าว เดี๋ยวก่อนพี่โจมา
สวัสดีครับ
ขั้นตอนสมมติหลังจากเราอาบน้ำเสร็จเราต้องทำยังไงบ้างฮะ
ก็ต้องมีล็อกเกอร์ก่อนนะครับผม
เอาของเก็บเข้าไปทรัพย์สินมีค่าใส่ไปเก็บเสร็จปุ๊บไปไหนต่อฮะ
ใช่ครับผม ใช่ครับ ก็ไปอาบน้ำเลยครับก็มี
โอ้โห
ที่อาบน้ำนะครับเหมือนสไตล์ญี่ปุ่น
อ๋อก็มีแชมพูให้มีทุกอย่างให้อ่ะสมมติอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยสะอาดแล้ว
ครับผมก็ไปแช่น้ำได้เลยครับ
ไป แช่น้ำ
ครับ
อ๋อ
อ๋อ
จริงๆแล้วเรามีหลายบ่อใช่ไหมครับเราไม่ได้บังคับลูกค้าว่าต้องแช่บ่อไหนก่อนแต่ว่าเราจะมีการแนะนำอยู่ที่นู่นด้วยนะครับจะ
ครับ อ๋อ
อ๋อจะมี
มีออนเซ็นไกด์ทั้งหมดนะครับ
ออนเซ็นไกด์คอยแนะนำว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเป็นขั้นตอนเป็นยังไง
แนะนำเนี่ยแช่บ่อไหนก่อนยังไงครับ
ครับผมก็แช่บ่อโซดาก่อนนะครับ
บ่อโซดา
ครับแล้วเวลาตัวเราแช่เนี่ยคือเมตาบอลิซึมเราจะมากขึ้นนะครับ
อ๋อครับ อ๋อทำให้ระบบเผาผลาญดี
เอ่อ ใช่ครับแล้วก็ผู้หญิงถ้าสมมติว่าแช่แล้วก็ลดความอ้วนได้นะ
อ๋อ
โอ้
ครับผมแล้วก็ผิวดีด้วยอันนี้เสร็จแล้วนะครับก็ไป บ่อจากุซี่ก็ได้
อ๋
บ่อจากุซี่
นะครับ
อ
นี่จะเป็นบ่อ jet bath นะครับ jet bath จะสำหรับคนที่มีออฟฟิศซินโดรมสมมติว่านั่งที่ออฟฟิศเยอะๆแล้วก็ปวดปวด
ครับ ปวดหลัง
เออนี่ไง
หลังปวดหลัง
ปวดเมื่อย
อืม
กล้ามเนื้อเกร็งอะไรอย่างนี้
เออ
ใช่ก็มีการนวดนะครับผม
ครับ
อ๋อ
ใช้น้ำการนวดครับอันนี้จะเป็นบ่อน้ำเย็นก็คือแช่บ่อ jet bath เสร็จแล้ว
ครับ
บ่อ jet bath จะเป็นประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบเอ็ด องศาใช่ไหมครับก็แช่เสร็จแล้วก็ไปแช่น้ำเย็นเลยครับน้ำเย็นปกติจะอยู่
ครับผม ก็มาลงน้ำเย็น
สิบหกถึงสิบเจ็ด นะครับแล้วก็สลับกันประมาณ สี่ห้า ครั้งก็ได้ครับผม
อ๋อ
ครับ
จะ
ครับ
ผม
ทำให้ รูขุมขนกระชับนะครับแล้วก็ดีท็อกซ์ด้วยนะครับผม
อ๋อ โอ
อ๋อดีท็อกซ์
้
ทำให้เส้นเลือดทำงานดีขึ้นด้วย
โอเค
ครับผมฮะ
เออ อ่ะเสร็จแล้ว
บ่อที่สามเสร็จแล้วไปบ่อที่สี่
ผมเห็นด้านนอก
ครับผมครับ
อันนี้เป็นบ่อส่วนตัว
อ่ะอันนี้อันนี้จะเป็นทางส่วนตัวนะครับผม teak bath นะครับ
เอาถังส่วน ตัว
แล้วก็ที่นี่จะเป็น
อ๋อ
garden bath นะครับก็นั่งชิลๆอะไรอย่างนี้ก็ไม่ไม่ใช่ทั้งทั้งทั้งตัวครับ
ก็แช่แค่ครึ่ง
ใช่
แค่ครึ่งตัว
เดียวนั่งชิวๆ
เพราะว่าจะมีใช่นั่งนั่งได้ด้วย
ครับแล้วห้องนั้นเป็นห้อง
อันนี้ห้องซาวน่าครับผม
ซาวน่า
อ๋อ
ซาวน่าแล้วก็จะมี steam ด้วยนะครับสำหรับผู้ชายก็มีซาวน่ากับ steam สำหรับผู้หญิงจะมี steam กับโซดาสปา
โอ
อ๋อ
ครับผม้
ที่นี่เนี่ยใช้น้ำอะไรครับอยากรู้มากเลย
เอ่อเป็นน้ำแร่มาจากกาญจนบุรีนะครับผม
อ๋อ
อ๋อ
ที่เราเคยไปกาญจนบุรี
อืม
น้ำแร่น้ำพุร้อน
ใช่ครับ
อ๋อก็เอาเอาตรงนั้นมา
คือเอามาอ๋อแล้วก็มาใช้เองนะฮะโอเคได้อารมณ์แบบญี่ปุ่นแบบนี้เราสองคนครับจะไปแบบญี่ปุ่นละ
อ๋อ ครับ ผมอยากแช่แล้วพี่
ไปถ้าพร้อมแล้วลุยครับขอบคุณครับพี่โจครับ
ไปครับ
เดี๋ยวตอนนี้ฮะเราขอไปพักผ่อนแบบแช่น้ำแร่ออนเซ็นก่อน
คือคืออยากจะแบบเป็นธรรมชาติอะแบบโอ้ยไปครับ
อันนี้เก็บของเข้าล็อกเกอร์ก่อนนะฮะ
เออโอเค
เออโอเคเดี๋ยวไปเจอในอาบน้ำอันนี้โปน้อยไปดูโปเยอะๆดีกว่าฮะ บ๊ายบาย
ไลค์สาระ แซทเทอร์เดย์
เขาบอกว่าเวลามาแช่นะฮะห้ามแบบว่าเนี่ยขัดผิวอย่างนี้
เออ
เวลาในรายการทีวีอื่นๆที่แบบว่ามีคนมาแล้วแบบว่าทำท่าขัดผิวอย่างเงี้ยถือว่าผิด
เออ ไม่ได้ไม่ได้
จริงๆคือให้มานั่งแช่เฉยๆ
เออ
เออ
อุ้ยอุ้ยดูดิมันมันซ่ามันซ่าอย่างนี้เลยเนี่ย ดีดแป๊ะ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 อย่างนี้เลยเนี่ย
ตอนนี้แช่ยังไม่ถึงยังไม่ถึงห้านาทีก็ตัวก็ แดงแล้ว ก็แปลว่าการไหลเวียนของเลือดอ่ะกำลังมี
ตัวพี่แดง
จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะไม่อนุญาตให้เอาผ้าผืนเล็กนะฮะลงมาด้วยแต่นี้ถ่ายทำรายการ
เอาเอาเอาลงมาได้แต่ว่าไม่ไม่แค่เอาไว้เช็ดหน้าให้เอาไว้เอาไว้ตรง
เอาไว้เช็ดหน้าแค่เช็ดหน้าเฉยๆแต่เอามาแช่อย่างเราเนี่ยไม่ได้
เอาไว้อย่างเงี้ยตรงตรงไหล่อย่างเงี้ย
ที่เราเอามาแช่อย่างนี้ก็เพราะว่าทีมงานเรามีเป็นสิบเลยครับเราย้ายไหม
ย้ายย้ายไปบ่อต่อไป
อันเนี้ยร้อนมากร้อนนะ คือต้องบอกว่าหลังจากที่เรานะฮะได้แช่ในแต่ละบ่อแล้วเนี่ยจนมาถึงบ่อน้ำเย็นแล้วเราก็พักละเรา
อ่า พอพอไม่ไหวแล้ว
เราไม่ไหวแล้วฮะ
ไม่ไม่ไหว
เอาเป็นว่าเรามาแค่พักผ่อนให้รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วการแช่ออนเซ็นมันเป็นแบบนี้มันเป็นวัฒนธรรมของคนญี่ปุ่นที่คนไทยสามารถมาเรียนรู้มาสัมผัสได้
เนี่ยแหละ เออ ใช่ฮะและ
ไม่ต้องบินไปไกลถึงญี่ปุ่นครับ
ใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะต้องอย่าลืมทำตามประเพณีเขาด้วย
แต่ว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะขึ้นไปนวดสปากันเพราะที่นี่มีให้บริการด้วยเหมือนกัน
ครับ
ขอแนะนำเข้าสู่สปานะครับ
อ๋อ
วันนี้ก่อนแนะนำทรีทเมนต์เป็น aroma massage นะครับ
อ๋อ อันนี้มันเหมาะนะฮะสำหรับใครที่แช่ออนเซ็นมาแล้วอยากจะมา relax เขาเรียกว่าผ่อนคลายกล้ามเนื้ออีกเนี่ยก็มาทำสปาได้ สบายมาก เป็นยังไงบรรยากาศโอ้โห
โอ้มันได้ feel มากเลยพี่
เนาะ
นั่งกินจิบชาเบาๆอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ
เออมาออนเซ็น
อืม
ได้บรรยากาศอารมณ์แบบญี่ปุ่นแล้วยังมาได้ทำสปาอีกโอ้โหครบครันมาก
ใช่ครับผมเรียกว่า
แต่ว่ามีโปรโมชั่นด้วยนี่
ร้านเปิด สิบโมงครึ่งนะครับแล้วก็ถึงบ่ายสาม
ครับ
ครับ
นะครับผมถ้ามาก่อนบ่ายสามเราก็ชำระเงินก่อนบ่ายสามเนี่ยก็ได้เป็นออนเซ็นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าต้องมีนวดด้วย
อ่าฮะ อ๋อเขาบวกนวด
ครับผม
อ๋อ
ด้วยอ๋อ
ต้องใช่นวดอะไรนวดอโรมาก็มีนะครับผมแล้วก็นวดไทยคอบาลายนวดเท้านะครับ
อ๋อ
อ่า
สครับ
ปิดกี่โมงฮะเปิดกี่
ปิดเที่ยงคืนครับเปิด สิบโมงครึ่งปิดเที่ยงคืน
เปิดสิบโมงครึ่งปิดเที่ยงคืน
ปิดเที่ยงคืน
ครับ
เดี๋ยวให้พี่เนี่ยฝากถึงที่นี่นิดนึงว่าอยู่ตรงไหนเดินทางมายังไงครับผม
เออ เออพี่โจบอกเลยฮะ
ครับผม ก็อยู่สุขุมวิทยี่สิบหกนะครับ
ครับ
สุดซอยเลยครับผม
ครับผม
สุดซอยอ๋อ
สุดซอยเลยครับ อยู่ด้านขวานะครับแล้วก็อยู่ในโครงการ
ครับ
A Square
อ่า
อ่า
A Square สามารถเข้ามาใช้บริการกันได้ตอนนี้ขอบคุณพี่โจครับ
ครับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณคร
ขอบคุณมากคร
ครับขอบคุณคั
บั
บ
รับ
ไปคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่า
ว้า
โอ้แม่หลังจากที่เราทั้งสองคนนะฮะออนเซ็นมาแล้ว
ว ครับผมสบายตัวจริงๆเลยแต่หิวเลือดลมสูบฉีดกระเพาะบีบตัว
เป็นไง เอิม วันนี้ พี่นัดบุคคลสำคัญไว้กับการมากินอาหารญี่ปุ่นแบบนี้
ใครครับพี่
คุณตาลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เนี่ยไม่ยอมคุยไง
หญิงใช่ไหม
ออกงานบ่อยไปบ้านคุณตาลรูปปั้นเขาร้านเขา
หญิงใช่ไหม อ๋อ
วันนี้จะพามากินราเมงแชมเปี้ยน
ราเมงแชมเปี้ยน
ต้องบอกว่าที่นี่นะอยู่ทองหล่อซอยสิบ
ครับผม
ร้านอาหารญี่ปุ่นขึ้นชื่อมากพี่มีไกด์ส่วนตัว
ไหนพี่
พี่ดิวกับเขาไว้ อ๋อ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
ชื่อคุณพี่
ชื่อยูกินะครับ
ยูกิ
ครับผม
ยูกิ
พี่ยูกิ
อ๋อนี่นี่นี่มาต้องแล้วเรามีล่ามแล้วเรามีล่ามแล้วเออสวัสดีครับเชิญครับเดินลงมาเลยฮะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับผม
ยูกิ って
ล่ามกิตติมศักดิ์
อันนี้พี่ชื่อพี่
อ๋อนัตโตะครับผม
นัท
พี่นัตโตะ
นัท
นัตโตะ
นัทโตะมาที่ราเมงแชมเปี้ยนทองหล่อซอยสิบเนี่ย
เออ
คือไม่ใช่ว่ามาแล้วมีร้านเดียวนะฮะ
มีเยอะมาก
มีร้านอาหารญี่ปุ่นให้เลือกเพียบ
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ร้านแรกดีกว่า
ร้านนี้เลยอ่ะ
ร้านนี้จุดเด่นอยู่ที่ไหน
うん。
เออร้าน
ครับ
このお店は北海道のお店です。
ใช่
ใช่คือเป็น
で、味噌ラーメンが。
ใช่เป็นร้านที่มาจากฮอกไกโดนะครับแล้วก็อ่าจุดเด่นของร้านเนี่ยก็คือเป็นมิโซะราเมงนะครับผม
อ๋อมิโซะราเมงเป็นจุดเด่นของร้าน
ใช่ครับ ใช่
そうですね。日本の社長が自分で考えて作りました。
อ่าก็คือทางเจ้าของร้านคนญี่ปุ่นนะครับเขาเป็นคนออกแบบร้านเองเลยนะครับ
ครับ
ครับผม
ต้องการให้ได้บรรยากาศแบบญี่ปุ่นครับ
อ๋อเดี๋ยวมาถามที่ร้านนี้กันบ้างอันนี้เป็นร้านไทโชเคน
ไฮโชเคนครับ
うん、ใช่か。
เห็นไหมพี่อ่านออก
ภาษาไทย
อ๋อเหรอ
แม่เกือบเกือบละเกือบเกือบเกือบเก่งละ
เกือบฉลาดแล้ว อันนี้
ครับผม
จุดเด่นของร้านนี้ฮะ
ก็คือจุดเด่นของร้านนี้ครับร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่คนญี่ปุ่นรู้จักเยอะที่สุดครับก็คือมีชื่อเสียงที่สุดในประเทศญี่ปุ่น
โอ
เพราะ
เลยนะเพราะว่านะครับผมเจ้าของร้านเนี่ยเขาจะได้ชื่อว่า
้
อ๋อ
เป็นเทพเจ้าแห่งราเมงนะครับผม
ถามเนี่ย
เทพเจ้าราเมงเลย
ใช่ผมก็คือแบบดั้งดั้งเดิมว่าเก่าแก่มากนะครับ
โอ้
เข้ามาในนี้เนี่ยอยากบอกเลยว่าหอมน้ำซุปมากกลิ่นน้ำซุปกระดูกหมูมันหอมเตะจมูกมากๆเลยคุณผู้ชม
ใช่ ชิมไหมชิมไหม
อันนี้ขออธิบายนิดนึงครับพอราเมงที่มันต่างจากก๋วยเตี๋ยวบ้านเรานะครับถ้าถามว่าต่างกันตรงไหนเนี่ยก็คือว่า
ครับผม
เราจะใช้กระดูกหมูนะครับผมขาในส่วนของข้อกระดูกนะครับตีนเขาเรียกว่าขาหมูนะครับผม
ครับ ครับผม
โครงไก่นะครับตีนไก่รวมทั้งแบบผงปลาเลยคือเยอะมากนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณค่าของอาหารเนี่ยครับมันจะอยู่ที่ในน้ำซุปเนี่ยครับผม
อ๋อ เยอะมาก
อ๋อ
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอก
เป็นไง
เฮ้ยหอมจังเลยอ่ะ
กินแล้วมันนุ่ม คือรสชาติมันจะหอมหวานหน่อยเดี๋ยวไปดูร้านอื่นกันบ้างครับคุณผู้ชมตามมาฮะ
ใช่ ไปครับ
คราวนี้มาถึงร้านที่สามอันนี้อยู่ขวามือ
ครับ
豚骨ラーメン俺式。
ครับเป็น
อะไรโซดาโซดานะ
ไม่ใช่
<laughs> ทงคตสึราเมงก็คือซุปกระดูกหมูนะครับผมและชื่อ
อ๋อ
อ๋อ
ชื่อร้านชื่อโอเรชิคินะครับผม
โอเลชิกิ
ครับ
โอเรชิคิเนี่ยความหมายของมันนะครับก็คือว่าวิถีของกูนะครับผม
จริงเหรอ
ครับคือเจ้าของร้านตั้งว่าแบบร้านเนี่ยใช่ครับไปอย่าง
แปลแปลอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่
นี้เลยนะครับ
คือต้องบอกว่าแต่ละร้านเนี่ยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ไม่เหมือนเลย
สไตล์ใครสไตล์มันขึ้นอยู่กับความชอบ มาถึงร้านนี้อันนี้เป็นชื่อของเจ้าของร้านเลยเหรอฮะ
อืมใช่ครับ
ชื่อร้านอะไรนะครับขออีกรอบ
อ๋อ
ชื่อ 辻田
หนึ่ง ซูจิตะ
辻田。
ซูจิตะ ตอนนี้ฮะเราทั้งสี่คนขอนั่งรอก่อนปล่อยให้เชฟนะครับทำหน้าที่เตรียมอาหาร
หิวใช่ไหม หิวใช่ไหม
พูดขนาดนี้แล้วหิวสิเดี๋ยวอีกสักครู่ครับอาหารที่อยู่บนโต๊ะนี้ครับไป
ครับผม
เรารอครับ
ไลค์สาระแซทเทอร์เดย์
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
คั่วกันอย่างนี้เลยเหรอ
แน่ใจ แน่ใจนะวันนี้คืออาหารญี่ปุ่น
ตัวนี้นะครับเป็นเมนูที่พอมาเปิดร้านที่ไทยครับก็เลยคิดเมนูนี้ขึ้นมานะครับผมส่วนจริงที่ญี่ปุ่นนี้ไม่มีนะครับผมตัวนี้จะเป็นทันทันเมงนะครับผม
อ๋อ
อ๋ออันนี้เป็น
ตัวนี้เป็นซึเคเมงนะครับเป็นโอนิซึเคเมงโอนินี่แปลว่ายักษ์นะครับผมก็จะเป็น
ซึเคเมงอ๋อ
นิไดเมะ
นิไดเมะ
ราเมงครับผม
นิไดเมะรา
โอ
ราเม้ง
เมง
น่ากินทุกเมนูเลย
ครับผม ตอนแรกเนี่ยคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่ก็จะเริ่มจากเกี๊ยวซ่าก่อนจะกินสักชิ้นสองชิ้น
อ๋อ
อ๋อเราเริ่มต้นก่อน
นะครับผม เดี๋ยวผมแนะนำให้เป็นตัวซึเคเมงตัวนี้กันนะ
อ๋อโอ
ได้เลย
ครับผม
เค
ครับผม
การรับประทานครับจะแนะนำนำซุปไว้หน้าตัวนะครับผม
อ่าฮะ
อ๋อ
แล้วก็คีบเส้นจุ่มในน้ำซุปนะครับผม
แล้วมะนาวนี่มีไว้ทำอะไร
ตอนแรกเนี่ยพอเรากินไปสักพักหนึ่งนะครับผมเราสามารถ เปลี่ยนรสชาติแล้วคือตอนแรกกินเอารสชาตินี้ไปก่อนจากนั้นลองบีบมะนาวใส่ลงไป
อ๋อ
อ๋
นะครับผม
ครับผม
อ
คือราเมงของญี่ปุ่นเนี่ยผมพูดจริงๆนะ
ครับ
เน้นหอมหอมมากรสชาติกลมกล่อมความเข้มข้นของน้ำซุปนะไม่ต้องพูดถึงเข้มข้นมากคุณผู้ชมดูสิ
นึกว่าอะไรมันลอยอยู่ในนั้น
ไข่ต้มแล้วแล้วเหมือนเหมือนจะถ้าถ้าเรียกเป็นแบบญี่ปุ่นต้องเรียกว่าไข่ออนเซ็นหรือเปล่า
ครับผมเป็นออนเซ็นทามังโงะ
อ่า
ออนเซ็นทามาโงะอ๋อ
อันนี้คือรสชาติที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยหรือเปล่าครับ
実はこれは日本でも期間限定で出してるメニュー。
ใช่ ใช่จริงๆเมนูทั้งหมดเนี่ยครับผมก็คือรสชาติเนี่ยจะเหมือนกับญี่ปุ่นเลยก็คือเป็นต้นตำรับเลยนะครับไม่มีการแบบปรับแบบให้คนไทยไม่เลยนะฮะเรายึดเป็นแบบมาตรฐานใช่ครับผม
อ๋อ ไม่มี อันนี้คือรสชาติญี่ปุ่นแท้
อ๋ออันนี้ชื่อว่าเมนูอะไรนะฮะ
ทันทันเมงครับผม
ทันทันเมง ทันทันเมงนี่นะฮะ เหมาะกับคนกิน รสจัดเพราะว่าอันเนี้ยมันไม่ได้เผ็ดถึงขั้นแบบกินไม่ได้นะฮะ
ๆอ่า
มันเผ็ดแต่ด้วยด้วยเขาเรียกว่าความปี๊ดความแสบปากอะ
ความปี๊ด
ความปี๊ดของมันมีอะเอาง่ายๆว่ากินเข้าไปแล้วฟรุ้งฟริ้งมาก
ใช่ไหม
แนะนำครับรายการจบพรุ่งนี้ทองหล่อซอยสิบครับ
ว่า
ครับผม
นี่มาชิม บีบมะนาวแล้วอร่อยมาก
มันเป็นพระเอกจริงๆนะ เป็นพระเอกของร้านนี้จริงๆเลย
เรากลายเป็นตัวประกอบไปเลยอะ โอเค รสชาติในวันนี้ต้องบอกว่าทุกอย่างนะฮะกลมกล่อมแล้วก็อร่อย ใครอยากจะมาใช้ชีวิตแบบญี่ปุ่น ไม่ต้องบินไปไกลถึงญี่ปุ่นครับ ที่กรุงเทพของเราก็มีสุขุมวิททองหล่อนี่ออนเซ็นสุขุมวิทไปแล้ว ทองหล่อก็มีครับเป็นอาหารแบบ original ไม่ได้ทำมาเพื่อถูกปากคนไทย คือ original เลยญี่ปุ่นมายังไง ที่นี่เป็นแบบนั้นเลย
คือใน Arena เทนทองหล่อซอยสิบของเรานะครับผมก็จะมีราเมงแชมเปี้ยนซึ่งอย่างที่บอกไปนะก็คือเป็นรสชาติดั้งเดิมของ original ของประเทศญี่ปุ่นเลย
ครับ ครับ อืม
ครับผม
นะครับผมแล้วก็ในการทำเสิร์ฟทุกชามทุกชามเนี่ยเราก็คือพิถีพิถันมากนะครับในการทำ
ครับ
ครับ
น้ำซุปนะครับผมเปิดสิบเอ็ดโมงจนถึงห้าทุ่มครึ่ง last order นะครับผมแต่นั่งได้
อ๋
อ๋อ
ถึงเที่ยงคืนครึ่งนะครับ
อ
โอเค
ผม
คือร้านเปิดตั้งแต่
อ๋อ
สิบเอ็ดโมงเลยปิดรับออเดอร์ตอนห้าทุ่มครึ่ง
ครับผม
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 แต่ร้านเปิดถึงประมาณเที่ยงคืนเที่ยงคืนครึ่ง
ร้านแรกเป็นร้านมิโซะราเมงจากฮอกไกโดนะครับชื่อว่ากันเทสึนะครับผมตัวนี้ใครชื่นชอบมิโซะก็แนะนำร้านนี้นะครับผม
ครับผม
ครับ
ครับผม
ต่อไปร้านไทโชเคนก็เป็นตัวซึเคเมงแยกเส้นแยกซุปแต่เป็นต้นตำรับนะครับผม
ครับ
ครับผม
อ่า
ของประเทศญี่ปุ่นเจ้าของร้านเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นเทพเจ้าแห่งราเมงนะ
ครับ
อ่า
ครับผม ต่อไปร้านที่สามก็เป็นโอเรชิคินะครับผมหรือว่าที่เราดูไปก็เป็นร้านวิถีของกู้
ครับ
อ่
นะ
อ่า
า
อันนี้เป็นทงคตสึจากเมืองฮากาตะนะ
ครับ
ครับ
ครับผม
ผมแล้วก็
ผม
และ
ร้านนี้เลยที่เรานั่งอยู่
ร้านนี้ครับผมก็ร้านซูจิตะนะครับผมเป็นชื่อของคุณเจ้าของร้านเองนะครับผม
ครับผม
เอาง่ายๆว่าคุณผู้ชมนะฮะ ดูรายการจบเที่ยงคืนครึ่งพรุ่งนี้
ครับ
สิบเอ็ดโมงดิ่งมาได้จนถึงเที่ยงคืนครึ่ง
มาได้เลยแล้วบอกด้วยอย่าลืมบอกนะ
อ่ะ มาจากรายการไลฟ์สาระแซทเทอร์เดย์ครับ
ครับผม
รับส่วนลดไปเลยสิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์
คุณผู้ชมฮะวันนี้นะฮะ ต้องบอกว่าต้องขอบคุณทั้งคุณยูกิเองนะครับ แล้วก็รวมไปถึงเขาเรียกว่าล่ามคนเก่งพี่นะฮะ
พี่นัตโตะ
พี่นัตโตะที่ให้เกียรติเรามาได้ชิมอาหารรสชาติสไตล์ญี่ปุ่นแบบนี้แบบ original กันเลยที่ทองหล่อซอยสี่ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมนะครับสามารถติดตามชมรายการไลฟ์สาระแซทเทอร์เดย์ได้นะครับ ทุกคืนวันศุกร์แบบนี้เลยฮะเที่ยงคืนถึงเที่ยงคืนครึ่งทางบนนายทีวีครับ
ครับผมหรือสามารถที่จะติดตามพูดคุยกับเราได้นะครับผ่านทาง Facebook ของเรา ดับเบิลยูดับเบิลยู
ครับ
ดับเบิลยู ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไลฟ์สาระ ดอท ที วี ครับผมรวมไปถึง Instagram ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างหน้าจอนี้เลยครับ
เอาเป็นว่าวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะฮะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า
ครับผม
เที่ยงคืนถึงเที่ยงคืนครึ่งช่องเก้า เจอกันครับ วันนี้สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
ภาษาญี่ปุ่นลาวต้องว่าอะไรฮะ
อ่า ซาโยนาระ ซาโยนาระ
ไซโยนารา
ไซโยนาราบ๊ายบาย
บาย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 กินแล้วกินแล้วกินแล้ว อยากจะกินแล้วกินอีกกินอีก